เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเอ่อ GTA San Andreas part ที่สามกันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะเอ่อผมจะพาไปชมเมืองนะครับ ไม่ดิ part นี้นั่นดีกว่า สอนวิธีปั๊มหาเงินง่ายๆครับ โอเค ตอนนี้อยู่เมืองแรกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีที่จะหาเงินง่ายๆนะครับ ต้องมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า ฮอ hunter นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปที่สนามบินก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินที่ อ่า ลาสเวนจูรัส หรือเมืองสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆสอนกันอย่างละเอียดเลยนะครับ โอเค มา มาที่การแข่งลงรูปธงที่สนามบินครับ เอ่อ อันนี้ครับ เฮลิเฮลเนี่ยครับ นี่ครับ กด กดเล่นนะครับ แล้วจะได้ hunter มาใช่ไหมครับ โอเค เอ่อ แล้วก็ขับไปที่ เอ่อ ไม่ใช่ครับ บิน บิน บินไปที่ตรง ตรงเนี้ยครับ ไอ้ที่เก็บ ที่เก็บเครื่องบินเนี่ยครับ เดี๋ยวขอตัดเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ให้จะมา มาจอดในโรงเก็บเครื่องบินนี่นะครับ แล้วก็มันบอกว่า อันนี้ you have อ่า นี่ก็ช่างมันครับ แล้วพอ เดี๋ยวรอ รอแป๊บนึงครับ ให้มันปิดเลย โอเค พอปิดเสร็จมันก็จะเซฟไว้แบบเหมือนจะเซฟไว้ในโรงเครื่องบินเลยครับ โอเค แล้วก็มันจะ fail ไปนะครับ แต่ก็จะได้ hunter มาครับ แล้วก็ออก แล้วก็กลับไปที่ เอ่อ โรงเก็บ กลับไปที่สนามบินของเราครับ ที่เราซื้อไว้ครับ ก็หารถสักคันเพื่อที่จะไป ไม่ตัดแล้วกัน เผื่อคลิปมันจะสั้นเกิน โอเค
I'm crazy for trying,
<coughs>
crazy for
อืม
and I'm crazy.
ก็ขับไปนะครับ ช่วงนี้ผมจะไม่พูดเลยนะครับ อุ๊ย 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 เกือบเกือบ
I saw a bug in the kitchen.
อ่า ค่อยๆไปค่อยๆไป
Commando Pest Eradication uses only the most lethal chemicals to rid your home of unwanted life. Our team is composed of military-trained professionals that know how to take care of a messy situation fast. After successfully defoliating Vietnam, we turned our attention to the home front, your home front.
โอ้โอ้โอ้โดนตีลังกา โอ้
We've got the situation in the kitchen contained, sir. But I
โอเค ไปสนามบินนะครับ
Commando Pest Eradication. We kill everything in sight, so
โอเคเอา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 
it's safer. It's the war on nature, and this time we're winning.
โอเค แล้วก็เข้าไปเซฟครับ นี่ ไปเซฟในนี้